อืมแค่ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลเลย
ได้กลิ่นแล้วจะอ้วกมากกว่าเหม็นขนาดนั้นอะกินเข้าไปได้ยังไงอะ แหละ นี่แล้วอีกอย่างนะร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งไม่ใช่ร้านส้มตำซะหน่อยไม่เห็นป้ายหรือไงว่าเขาไม่ให้อาหารข้างนอกมากินข้างใน นู่นน่ะ เหม็นจะตายอยู่แล้วเอาไปกินไกลๆหน่อยได้ไหมรบกวนคนอื่นเขากินเหม็นพวกเนี้ย
ที่รัก มีเหลืองนะ
เออ พี่จ๊ะอย่าทะเลาะกันเลยนะจ๊ะมีอะไรค่อยๆคุยกันนะจ๊ะ
เจ้าของร้านมาก็ดีแหละช่วยบอกผู้หญิงคนนั้นหน่อยสิว่าให้ปลาร้าเหม็นๆนะไปกินไกลๆหน่อย
เออ งั้นเดี๋ยวฉันย้ายโต๊ะให้พี่ดีกว่านะจ๊ะ พี่ไปนั่งโต๊ะนั้นก่อนนะจ๊ะ
ไปครับเดี๋ยวผมย้ายให้
ตัวเองชอบกินของเหม็นๆก็ใช่ว่าคนอื่นเขาจะชอบกินของเหม็นด้วยซะหน่อย อยู่ในที่สาธารณะหัดรู้จักกาลเทศะบ้างสิ
มาจ้ะพี่ ไปนั่งนู่นกันจ้ะ
โอ๊ยฉันไม่คงไม่กินละเหม็นขนาดนี้ใครจะไปกินลง อะ
คุณคะ ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะที่ทำให้ร้านพวกคุณเหม็นหมดเลย
เออไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ขอโทษอะไรกันล่ะครับ เรื่องแค่นี้เองอย่าคิดมากเลย
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าซื้อมากินอ่ะ เห็นไหมว่ามันทำให้คนอื่นเดือดร้อนกันหมดแล้วเนี่ยพูดอะไรไปอ่ะเคยฟังบ้างไหมฮะแล้วนี่จะกินอะไรนักหนา กินทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไง
ฉันก็แค่อยากจะกินเองอะค่ะ มันผิดด้วยเหรอคะ
ผิดดิ ผิดมากด้วย
ขอโทษนะครับ ยังไงพวกคุณสองคนก็เป็นคนรักกันมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันดีกว่านะครับ
ใช่จ้ะใช่จ้ะอย่าทะเลาะกันเลยนะจ๊ะ
ผัวเมียเขาจะคุยกัน
เต็มเต็ม ที่รักผมว่าเราสองคน ไปที่หลุมหลบภัยดีกว่า
ดีเหมือนกันจ้า
แล้วนั่นถุงอะไร ทุเรียนคุณจะบ้าไปแล้วหรือไงทุเรียนแค่สองภูเล็กๆตั้งเกือบจะห้าร้อยบาทตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านเราเป็นยังไงคุณไม่รู้บ้างเลยเหรอ แต่คุณกลับเอาเงินไปซื้อผลไม้แพงๆกินแบบนี้เนี่ยนะในสมองของคุณกำลังคิดอะไรอยู่ฮะ หัดช่วยกันประหยัดประหยัดบ้างดิ
แต่ว่าปีนี้ฉันเพิ่งซื้อทุเรียนกินเป็นครั้งแรกเองนะคะแล้วอีกอย่างวันนี้เงินเดือนฉันออกฉันแค่อยากจะกินของอร่อยๆที่ฉันชอบบ้างอะค่ะ
เงินออกแล้วยังไงอ่ะคุณต้องใช้เงินให้หมดวันนี้เลยเหรอผมพูดเรื่องนี้มากี่ครั้งกี่หนแล้ว ช่วยฟังกันบ้างดิหรือที่ผมพูดไปมันไม่เข้าหูคุณเลยหรือไง เซ็งเว้ย
เออคุณจ๊ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้ว ที่ฉันไม่ได้กินทุเรียน วันนี้เงินเดือนออก ฉันอยากกินทุเรียนฉันก็เลยไปซื้อมา ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันทำงานหาเงิน เพื่อใช้จ่ายภายในบ้าน ภายในครอบครัว ฉันซื้อของเข้าบ้านเองทุกอย่างทำไมเขาถึงมองไม่เห็นความดีของฉันบ้างเลย แต่พอฉันซื้อทุเรียนมา เขากลับด่าฉัน เหมือนกับว่า ฉันไปทำความผิดร้ายแรงมาอย่างนั้นแหละ ฉันก็แค่อยากจะกินทุเรียนที่ฉันชอบ ฉันทำผิดมากเลยเหรอคะ
คุณจ๊ะไม่ต้องลองนะจ๊ะไหนๆก็ซื้อทุเรียนมาแล้วกินเถอะจ้ะกินมันให้อร่อยเลยนะจ๊ะ
ใช่ครับแค่เราซื้อของที่เราชอบมาแล้วกินอร่อยแค่นั้นก็พอแล้วนี่ครับ
โดนว่าขนาดนี้ ใครจะไปกินลงล่ะคะ ช่างมันเถอะค่ะ ฉันว่าฉันเอาทุเรียนไปคืนร้านที่ฉันซื้อมาดีกว่า ฉันไม่อยากมีปัญหากับเขา
ไม่ต้องเอาไปคืนหรอกจ้า เดี๋ยวงั้นเอางี้ไหมจ๊ะคุณอ่ะก็ขายทุเรียนให้ฉันแล้วเรามากินด้วยกันดีไหมจ๊ะ
ที่รักไม่ได้ คุณครับ ผมว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ทุเรียนหรอกนะครับ มันอยู่ที่แฟนคุณนะฮะ เออ ที่รัก คุณกินทุเรียนไม่ได้นี่เดี๋ยวผมไปหาอย่างอื่นให้คุณกินดีกว่าแป๊บนึงนะครับ
ที่แฟนของคุณพูด มันก็ถูกนะคะ ทุเรียนไม่ใช่ปัญหา แต่แฟนฉันต่างหาก คือปัญหา ปัญหามันคงอยู่ที่แฟนฉันจริงๆ
คุณครับผมขอโทษนะครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้ ผมไม่ได้ตั้งใจคือผมปากไม่ดีเองแหละแล้วผมก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นด้วยนะครับ
ขอบใจจ้ะ คุณจ๊ะ อย่าคิดมากไปเลยนะจ๊ะทุเรียนอ่ะเป็นผลไม้กลิ่นค่อนข้างแรง แต่ถ้าคนกินอ่ะก็จะรู้ว่ารสชาติมันหอมหวานแล้วก็อร่อยแค่ไหน มันก็เหมือนกับชีวิตของครอบครัวนี่แหละจ้ะ ต่อให้เรามีข้อดีมากมายแค่ไหนแต่ถ้าอีกฝ่ายมองไม่เห็นข้อดีของเรา ต่อพยายามมากเท่าไหร่ทำดีมากแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีอะจ้ะ
ตั้งแต่แต่งงานมา ฉันทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมาตลอด แต่สิ่งที่ฉันได้รับกลับมา มันกลับเป็นคำด่า คำดูถูกจนตอนนี้ ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ ฉันไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่วันเดียว ขนาดวันนี้ เป็นวันเกิดของฉันแท้ๆเขายังลืมเลยค่ะ
เออ คุณไม่ต้องร้องนะจ๊ะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณดีจ้า
ขอบคุณคุณมากนะคะ แต่ว่า ฉันตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ ในเมื่อมีครอบครัว แล้วเขาไม่เห็นอกเห็นใจฉันแบบนี้ ต่อไปเนี้ย ฉันจะทำเพื่อตัวเองแค่นั้นพอ
ดีแล้วจ้า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีความสุขนะจ๊ะ อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะจ้ะถ้ามีความสุข ขอบคุณจ้า
ขอบใจนะ ผมว่า คุณกินแอปเปิลดีกว่าทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมกินเองผมชอบ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
ชอน
เยลลี่ ที่ผ่านมา ผมคงเป็นสามีที่แย่มากๆเลยใช่ไหม ผมขอโทษนะ ที่ผมทำให้คุณไม่มีความสุข ผมเองก็แค่อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีในสายตาคนอื่นบ้าง ที่ผมดุคุณ ที่ผมด่าคุณ เป็นเพราะว่าผมไม่อยากให้ชีวิตครอบครัวของเรา ต้องกลับไปลำบากอีก ก็เท่านั้นเอง ผมขอโทษนะเยลลี่ สุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณภรรยาของผม
คุณจำวันเกิดฉันได้ด้วยเหรอคะ
ผมไม่เคยลืมวันเกิดของคุณเลยนะ
ห้าล้าน
เราจะมีบ้านเป็นของเราจริงๆแล้วนะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณจริงๆ ขอบคุณนะคะ
ผมรักคุณมากนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ